สวัสดีครับผมกุยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่อง ในวันอังคารที่ 8 เมษายนปี 2568 นะครับวันนี้ที่ผมจะ มาเล่าให้แฟนๆ พระเครื่องได้ รู้ความจริงบ้างว่า สมาคมกำมะลอ นะร่วมกับเซียนกำมะลอ เป็นการ ทำกุศโลบาย เรื่องพระสมเด็จ นะครับ ซึ่งผมเคยด่าสมาคมกำมะลอนี้กับเซียนกำมะลอของสมาคมนี้ ทุกตัวไม่มีความรู้ อุปโลก ฟังเขาเล่าจำเขามา แล้วทั้งนั้นความรู้ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับอย่างส่วนผมมีตำราคัมภีร์ นะครับ รวมทั้งกระดาษไทยขาวไทยดำที่ปู่คำบันทึกไว้ทั้งหมด ตลอดชีวิตของสมเด็จ ท่านทำอะไรบ้าง แล้วก็ท่าน สร้างพระใช้มวลสารอะไรบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างผมมีหลักฐานหมดนะครับเช่นตรงนี้ยกไปถ่ายเนี่ย เช่นตรงนี้นะครับ ที่ผมโชว์ไว้ที่ข้างตู้เซฟนะครับก็คือให้แฟนๆพระเครื่องที่เข้ามาแล้วสามารถมองเห็นตั้งแต่แม่พิมพ์ นะครับมวลสาร เทียบส่วนประกอบทุกอย่างผมจะมีตำราหมดนะครับไม่ใช่เซียนกำมะลอพวกนี้หรือทั้งหมด ไม่มีความรู้อุปโลกเอา ซึ่งจริงๆแล้วจะพูดกันจริงๆก็คือพวกฉ้อโกงหรือต้มตุ๋นเท่านั้นเองนะครับที่ผมจะพูดถึง สมาคม กำมะลอนี้กับพวกเซียนกำมะลอ นี่อุปโลกนะครับผมก่อนที่จะเข้ารายการที่ผมจะเล่าต่อเชิญชวนท่านเข้ามาชมที่ เว็บไซต์ของศูนย์พระรัชดานะครับว่า ศูนย์พระรัชดาปัจจุบันมีคนเข้ามา ชมนะครับ เราสามารถยืนยันจากตัวเลขในการเปลี่ยนทุกวัน นะครับณวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมเข้ามาชมในเว็บไซต์แล้ว 1,249,762 ข้ามคืนนี้ก็จะเป็น 1,250,000 กว่านะครับ เพราะเวลานี้นี่ยังไม่ได้รวมเข้ามาอีก500กว่า นะครับของซึ่งตั้งแต่เมื่อคืนเที่ยงคืนถึงบ่ายนี้มี515ถ้ารวมเข้าไปก็กลายเป็น 1,250,000 กว่า นะครับคิดดูว่ามีแฟนๆ พระเครื่องที่เข้ามาชมสามารถหาความรู้จากในเว็บไซต์ผมเป็นพระทองคำ ที่ทั้งหมดมีทั้ง สมเด็จเดืออะไรก็มีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่ผมอยากจะบอกท่านว่าการที่จะเข้ามาดูพระสมเด็จหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นพระ อย่างอื่นเช่นเหรียญ ใช่ไหมคุณเข้ามาดู เหรียญนี่เขาจะคมชัดลึกนะครับ เนี่ยเราดู25 ศตวรรษนะครับ เราสามารถที่จะดูความชกคมรวมอะไรทั้งหมด เพราะนั้นเวลานี้รวมทั้งแฟนๆพระเครื่อง TikTok รวมทั้งYouTube Facebook มีเข้ามาชมแล้วไม่น้อยกว่า 1,500,000 กว่าที่มีคนติดตาม นะครับถือเป็นเว็บไซต์ที่ดีที่สุดทันสมัยที่สุดนะครับเอาละทีนี้เราจะมาคุยถึงอุปโลกของ สมาคมกำมะลอนี้ เราจะดูได้จาก ผมจะพูดถึงบุคคลคนหนึ่งก่อนนะครับก็คือคุณลุงหนึ่ง นะครับ ลุงหนึ่งที่ออกมาโต้เถียงเรื่อง แม่พิมพ์ ถ้าหากว่าแฟนๆพระเครื่องเข้าไปดู ลุงหนึ่งกิ่งการนะครับ ท่านจะได้รู้ความรู้มากมายที่สามารถพิสูจน์ได้ไม่ว่านั้นแม่พิมพ์ทำยังไงกับพวกเซียนกำมะลอตอแหลยังไงซึ่งผมเคยจับพวกได้พวกเซียนกำมะลอตั้งมากมายตอแหลทั้งนั้น หรือว่าไม่จริงผมกล้าด่า เขาจนเสียหมา ก็ไปเยอะแล้วแล้วผมเป็นคนแรกที่ใช้วิทยาศาสตร์ นะครับในการตรวจเช็คพระ เมื่อ5 ปีที่แล้วผมเป็นคนแรกแล้วก็เป็นเครื่องแรก ที่ใช้วิทยาศาสตร์ในการเช็ค สิ่งหนึ่งที่จะมาบอกว่ามันบอกเอากำแพงดินหรือกำแพงอะไรกับ100 ปีมาทุบแล้วมาสร้างใหม่แล้วตรวจแล้วก็จะเป็นมันเป็นไปไม่ได้นะครับคุณจะต้องไปผสมตังอิ้ว คุณผสมตังอิ้วลงไปกว่าจะแห้งสนิทเป็นเดือน นะครับแล้วก็คงไม่ได้แห้งจนแบบ อย่าง องค์พระที่เป็น100 กว่าปีเพราะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ทุบทำใหม่ก็คือถือว่าเป็นของใหม่นะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าย้อนออกมาเป็นของเก่า แล้วอย่าง มีแฟนคลับอีกท่าน มี แฟนพระเครื่องอยู่คนหนึ่งนะครับทำจิวเวลรี่ ขอในเมื่อท่านไม่เอ่ยนามเราก็จะไม่พูดถึงนามท่าน เป็นจิวเวลรี่มาเช้าก็มาพูดถึงว่าเรื่องวิทยาศาสตร์กับเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ บอกได้ว่าเป็นความจริงนะครับวิทยาศาสตร์ปัจจุบันมันตรวจสอบได้ นะครับคัมภีร์ตำราของสมเด็จท่านก็มีเขียนอยู่ว่าการจะสร้างพระสมเด็จสร้างด้วยอะไร เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากเย็นอะไร เพราะนั้นเรามีเครื่อง fluorescence scan ก็เข้าไปเช็ค ว่ามวลสารที่เช็คออกมา ตรงไหม ถ้าตรง กับมวลสารที่สมเด็จท่านใส่เข้าไป มันก็คือแท้ เช่นใบเดียวนี้นะครับ ใบอันนี้นะครับ เช่นใบเดียวนี้ ใบนี้ก็คือใบที่เซอร์จาก เครื่อง fluorescence scan ซึ่งอยู่ที่โต๊ะฝั่งนี้นะครับ นี่องค์นี้ก็คือองค์เฮียกุยที่ รูปใหญ่นะครับ หันเข้าไปโชว์รูปใหญ่ให้ดู นะครับ เนี่ยรูปเส้นเดียวกับรูปใหญ่นี้ ใช่ไหมรูปใหญ่นี้คือ พิมพ์พระแก้วขาว แต่เซียนกำมะลอไม่รู้จักอะไรก็พิมพ์ใหญ่อะไรก็พิมพ์ใหญ่ ไม่มีนะครับ มีแต่พิมพ์พระประธาน พิมพ์ใหญ่มาพูดเอาที่หลังนะครับ ในตำราไม่มีพิมพ์ใหญ่นะครับ ในตำรา คือการที่แกะแม่พิมพ์ตามพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเรา เช่นเชียงแสนก็เรียกพิมพ์เชียงแสน นะ อู่ทองก็เรียกอู่ทอง นะ สุโขทัย เอาแม่พิมพ์ก็ต้องแกะตามสุโขทัย เรียกออกมาก็ต้องเป็นสุโขทัย พระพุทธรูปสุโขทัย นะครับ เช่นเดียวกับชินราชที่พิษณุโลก แกะออกมาก็ต้องแกะเป็นพิมพ์ชิน ของพิษณุโลกของ ชินราชนะครับ แต่เซียนกำมะลอพวกนี้อะไรก็พิมพ์ใหญ่อะไรก็นั่น ความรู้แม่งมีสักกันนิดนึง ดูแล้วบางครั้งก็อนิจจังอนิสงส์ สงสารพวกแฟนๆพระเครื่อง โดนเขาต้ม แล้วที่ผมจะบอกว่าเวลานี้เขาเล่นฉากใหญ่นะครับ เพื่อให้คนหลงเข้าใจว่าไม่ต้องคืนพระ องค์หนึ่งปั่นไป200 300มึงขายให้กูดูสักองค์ได้แล้วเอาเงินสดมานับให้ดู ไม่มีแล้วครับ แม่งตอแหลไปอย่างนั้น เพราะพูดแบบนี้เพื่ออะไร ก็คือเป็นกุศโลบายหลอก อย่างเช่นคุณเคยเช่าไป20 ล้าน 30 ล้าน พอมันปั่นเวลานี้ปั่นขึ้นมาว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้องค์หนึ่งขึ้นมา100 200 ล้าน คนที่ถือพระเก๊อยู่ก็เสียดาย ตัวเองอาจจะยังไม่รู้ แต่ซึ่งก็เป็นพระเก๊ ที่เขากลัวมากมาคืน เขาก็เลยปั่นราคาขึ้นมา เช่นคุณเป็นคุณ คุณก็คิดว่าเฮ้ยกูซื้อมาแค่20-30 ล้าน นะ แล้วเวลานี้ขึ้นถึงเป็น100 ล้าน เพราะนั้นกูจะไปคืนก็กลัวว่า แหมเสียดายที่จะส่วนกำไรตั้งเยอะแยะแต่ลองเขาไปขายดูซิว่าขายได้หรือเปล่าไม่มีนะ เขาปั่นราคาให้คุณฟังแล้วหลงจะได้ไม่ต้องไปคืนพระ แต่ยิ่งเป็นแบบนี้คุณต้องยิ่งไปคืนให้เร็วที่สุด เพราะว่ามันกำลังจะเจ๊ง แล้วก็พวกเซียนกำมะลอนี้ก็ไม่มีเงินที่จะคืนคุณ นะของแท้ๆต้องสามารถเช็คได้แบบนี้นะครับ แล้วการอย่างเงี้ยอย่างองค์สมเด็จคือแบบนี้นะครับนี่คือมวลสารที่ถูกต้อง6ตัวตามสมเด็จที่บันทึกไว้ ส่วนที่ดูปู่ทวด2497คุณดูว่ามวลสารมีเท่าไหร่ แล้วของมันเรากล้อง 10x ส่งมันส่งอะไรมันส่งแม่งก็ตอแหลไปอย่างนั้นน่ะมันไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยพวกเนี้ยไม่รู้เหี้ยอะไรเลยทั้งนั้นน่ะแม่งต้มเขา มาถ้าหากว่ามาตรา44ยังอยู่นะจับแม่งติดคุกให้หมดทันที แม่งตอแหลการที่ทุกวันนี้ ที่นายกรัฐมนตรีต้องการให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เราก็เห็นด้วยนะครับการที่ซอฟต์พาวเวอร์เพราะประเทศไทยมีประเทศเดียวที่มีเฉพาะเจาะจงคือเล่นพระอย่างนั้นเพราะนั้นมันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เพราะว่าต่างชาติก็นิยม พระเครื่องเมืองไทย การที่จะทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ผมเห็นด้วย แล้วถ้ามีอะไรที่จะให้ผมช่วยผมก็ยินดีเพราะว่าเครื่องผมมี เครื่องหนึ่งแล้วก็ผมเปิดอยู่ที่เซียรังสิตผมกำลังสั่งเครื่องมาอีกเครื่องหนึ่ง นะครับก็จะลึกซึ้งกว่าแล้วก็ ถ้าหากว่ามีอะไรที่จะต้องใช้ผมเป็น เพื่อส่วนรวม นะครับแล้วสามารถทำไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์ผมก็เห็นด้วยแต่คนที่จะรับรอง ต้องเป็น ฝ่ายของราชการนะครับไม่ใช่ อุปโลกตั้งคนนู้นคนนี้ กำมะลอที่สมาคมหรือสมาคมกำมะลอนี่กับเซียนของมันในวงของมันน่ะของกำมะลอเนี่ย ล้วนแล้วแต่โกหกตอแหลทั้งนั้นไม่มีความรู้ที่จริง คุณไปดูของลุงหนึ่ง นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับที่เป็นแฟนพระเครื่อง ไปดูลุงหนึ่งนะครับเก่งการนะฮะกิ่งการนะครับ คุณจะได้ความรู้มากมายแล้ววิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้นะครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าเซียนกำมะลอที่บนข้างบนห้างเนี่ย ตอแหลทั้งมันทั้งตอแหลทั้งโกหก ความจริงแล้วความรู้ไม่มี นี่ผ่านไปแล้ว8คน โดนเขาคนเดียวชกนอกหมดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำท่านนะครับแล้วการที่จะเครื่องวิทยาศาสตร์ไม่ใช่จะเช็คได้ทุกเครื่องนะครับ ที่ส่วนใหญ่ในท้องตลาดที่มีนะครับที่เช็คเรียนแบบผมมาเช็คนั้นเป็นเครื่องทองเครื่องเช็คทองนะครับ เพราะฉะนั้นออกมาคุณดูได้สมเด็จ จะออกมาเป็นโลหะหมดเลย นะครับ นี่คือเจ้าหนึ่งที่อยู่ลพบุรีนะครับ เนี่ยจะมีอยู่ แล้วอีกเจ้านี้อยู่ที่มินบุรีผมเอาเป็นนั่นเราขอปิดชื่อซะหน่อย นะครับ อยู่มินบุรีนะครับกับอยู่ที่ตึกแดง นะครับ เช็คออกมานะข้างล่างนี้เป็นปู่ทิมนะครับพอเช็คออกมาทั้งหมดนี้ เป็นเนื้อโลหะทั้งหมด เพราะฉะนั้นเครื่องพวกนี้คือเครื่องเช็คทองนะครับไม่ใช่ ตัวนี้แล้วเครื่องเขาจะเช็คไม่ได้อยู่ 3-4 ตัวนะครับอย่างเช่น ดินเขาก็เช็คไม่ได้นะครับปูนเปลือกหอยก็เช็คไม่ได้นะครับ แล้วก็มีข้างล่างมีสตอนเซียมก็เช็คไม่ได้ เพราะนั้นมี 4-5 ตัวที่เขาเช็คไม่ได้ นะครับเนี่ยของแท้ๆจะมี คุณเข้ามาพระสมมติคุณจะมาเช็ค ที่ผมเนี่ยคุณเข้ามาผมให้รายละเอียดคุณไม่ว่าคุณสุดเหนือสุดใต้ผมจะให้คุณดูว่ากติกาการมวลสารที่สมเด็จที่แท้จริงมีอะไร ให้คุณอ่านเสร็จแล้วคุณถือไว้ แล้วเราก็เข้าเครื่องเช็คออกมาถ้าพระแท้ออกมา6ตัวจะต้องมีเหมือนกันหมด เพราะนั้นนั่นคือวิทยาศาสตร์ที่คุณสามารถมองเห็น แล้วก็สามารถที่จะนั่งดูด้วยกันว่าแท้แท้ยังไงเก๊เก๊ยังไง นะครับอธิบายได้ไม่ใช่เซียนกำมะลอหรือสมาคมกำมะลอจัดประกวดก็ดีหรือเซอร์พระก็ดีมีการกัดไปแค่เนี้ย แล้วก็บอกว่าเป็นแท้เก๊ โดยที่ไม่รู้ว่ามวลสารมีอะไร ซึ่งจริงๆแล้วก็มีที่มาเช็คเสร็จไอ้ที่ไปเช็คที่สมาคมกำมะลอนี่เสร็จก็มาเช็คที่ผม ออกมาคนละเรื่องเลย เพราะฉะนั้นเขา ไม่มีเครื่องวิทยาศาสตร์แล้วก็ไม่รู้จักพวก โลหะศาสตร์หรืออะไรอยู่ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันเองไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้น ผม มีคนตามตั้ง 1,500,000 กว่า คนก็ไม่ใช่ว่าแฟนคลับอยู่ๆจะมาอย่างนั้น คือความที่สัมผัสได้จับได้จับต้องได้มันจึงเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแฟนคลับจริงๆแล้วถ้าจะมาเช็คพระคุณต้องมาเช็คแบบวิทยาศาสตร์ ไม่ไปตกเป็น ภาระของลูกหลานแล้วเวลานี้สิงคโปร์มาเลเซียหรือฮ่องกงพวกนี้นะครับรวมทั้งจีน ถ้ามีใบนี้ เขาซื้อเลย เขาบอกว่าไงเขาบอกเขาดูพระไม่เป็นหรอกแต่ว่าอยากได้พระไทยแต่วิทยาศาสตร์ไม่โกหกเขานี่คือความการที่พูดมาของแฟนๆพระเครื่องต่างชาติเขาเชื่อถือวิทยาศาสตร์เพราะวิทยาศาสตร์ไม่โกหกเขา นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ผมก็เอาเรื่อง แค่นี้มาเล่าให้ท่านฟังก่อนนะครับว่าสมาคมกำมะลอ มันครั้งแรกที่ประกวดพระที่ศูนย์ราชการแล้ว ขาดทุนย่อยยับ นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไม่เชื่อถือแล้วเพราะว่าโดนต้มมานานนะครับ เวลานี้คนนอก ที่ไม่ใช่สมาคมกำมะลอ พอจะมีความรู้ขึ้นมามากมาย อย่างบางที่ในการประกวดพระเห็นใบนี้ปุ๊บเขารับเลย เพราะว่าจริงๆแล้ว กรรมการพวกนี้เขาก็ฉลาดพอเราพูดถึง6ตัวที่มวลสารที่สมเด็จ ท่านก็ถือใบนี้ไปท่านก็โทรศัพท์ถ่ายขึ้นมา แล้วพอเวลาเขาคนยื่นเข้าไปเขาก็ดูถ้าเป็นสมเด็จเขาดูว่าตรงกับที่มีไหมถ้าตรงกันเขาก็รับเลย นะครับก็เหมือนพาสปอร์ตได้เปิดทางไว้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจ ว่าผมนำพาวิทยาศาสตร์เข้ามาจนตอนนี้ หลายๆองค์กรที่ยอมรับโดยที่เข้าส่งประกวด พอมีใบนี้กับองค์พระคือองค์เดียวกันปุ๊บเขารับเลย โดยไม่ต้องเหมือนมีพาสปอร์ตที่เดินผ่านได้โดยสะดวก เพราะว่ามันไม่ต้องไปส่งก็ไม่รู้ว่ามองเห็นอะไรแต่ที่แน่ๆวิทยาศาสตร์นี่บอกชัดเจน ว่ามีอะไรนะครับ หวังว่าแฟนๆพระเครื่อง ยังอยากจะให้ท่านนะเข้าไปดูนะครับ TikTok หรือ Facebook หรืออะไรนะ ลุงหนึ่งกิ่งการนะครับ คุณจะได้รู้ความรู้ขึ้นอีกเยอะแล้วคุณจะเลิกเชื่อถือเซียนกำมะลอบนห้างหรือรวมทั้งพวกสมาคมนี้คุณจะเลิกเชื่อถือเลย นะครับผมเชิญชวนท่านเข้าไปชมนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ